เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัยการันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมายมีเกมให้เติมมากมายอาทิเช่นโยกังโกลบอลเมียโฟ A3 Steel Light 7 Night กันชิปแบทเทิลและอีกมากมายหลายเกมไว้ใจได้สะดวกปลอดภัยหายห่วงแน่นอนต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับเอาล่ะสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับอยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Ragnarok Monster Arena ครับซึ่ง Ragnarok ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวใหม่อีกแล้วนะอันนี้จะเป็นแนว Idle RPG นะครับซึ่งตอนนี้จะเปิดให้โหลดบน store ไต้หวันก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับตัวเกมเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคทีนี้เรามาดูบรรยากาศในส่วนของเกมกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว Idle RPG เนาะซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะทำการเก็บเลเวลไปเรื่อยเห็นไหมฮะเราสามารถมากดรับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ยกดเข้าไป ตามแบบฉบับของเกมแนว Idle นะครับก็กดรับเรียบร้อยก็จะได้ของรางวัลมานะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาจะให้เราไปต่อสู้ผ่านด่านนะครับจัดตัวละครลงไปอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ฮะก็เข้าไปต่อสู้เนี่ยจะเป็นตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้ผมจะผ่านมาที่ด่าน 2-2 แล้วนะครับผมซึ่ง ตัวละครต่างๆเนี่ยเราสามารถมาเปิดกาชาได้นะครับกาชาก็คืออยู่ในตู้นี้นะครับเนี่ยกดเข้ามาเห็นไหมมันจะมีให้เรามาเปิดนะครับซึ่งมันจะมีทั้งหมด3แบบนะครับก็คือแบบแรกก็จะเป็นตู้ที่ใช้เจ้านี่ครับในการเปิดนะครับเป็นเศษไม้สีเทาวันนี้นะต่อมานะครับตู้นี้นะครับจะใช้เศษไม้สีนี้นะครับผมแล้วก็อีกตู้หนึ่งนะครับน่าจะเป็นในส่วนของการใช้คะแนนแต้มเพื่อนต่างๆนะครับมาเปิดอันนี้เดี๋ยวผมค่อยพามาดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับตัวละครก็จะมีการสุ่มมานะครับเพื่อที่จะให้เราไปจัดทีมต่อสู้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปต่อสู้กันดูนะฮะมากดเข้ามาเลยครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปต่อสู้เนี่ยนะครับมันก็จะให้เราแบบว่าจัดทีมนะครับเนี่ยลากตัวละครสลับสับเปลี่ยนที่ได้นะครับผมว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนแล้วก็เอาตัวละครเข้าออกได้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับมันสามารถเปลี่ยนได้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีตัวละครหลักตรงนี้ครับอันนี้คือเป็นตัวละครหลักของเราที่ตอนเข้ามาตอนแรกอ่ะมันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะเป็นตัวผู้หญิงหรือว่าตัวผู้ชายนะครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ด้วยนะครับก็อาชีพก็คือตามแบบฉบับของเกม Ragnarok เลยนะครับมีพวก Swordsman นะครับ Mage อะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามที่เราชอบนะครับผมเอาล่ะทีนี้ก็เดี๋ยวเราลองต่อสู้นะครับกดตรงนี้เลยนะปุ๊บถ้าพร้อมแล้วก็คือเนี่ยฮะมันจะพาเราเข้ามาต่อสู้แบบนี้นะครับในส่วนการต่อสู้นะครับก็จะมีระบบ auto ตรงนี้ด้านล่างนะครับเราสามารถกดให้มันใช้ skill auto ได้นะครับหรือว่าเราจะกดเองก็ได้เนี่ยตรงนี้กดปุ๊บไปนะฮะ ตัวอาโคนะครับที่ผมเลือกมามันก็จะแบบช่วยฮิวให้นะครับผมประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถใช้ท่าไม้ตายแบบนี้ได้นะครับตัวละครหลักของเรา มันจะช่วยเนี่ยทำแบบเป็นอย่างนี้ครับในส่วนของการฮิวตัวละครขึ้นมานะครับผมประมาณนี้โอเคโปลิงผมตายว่ะแม่งเอาโปลิงมาเป็นตัวแท้งอ่ะ <laughs> ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมมันมาแบบนี้นะลองกด auto เนี่ยเห็นไหมมันก็จะ auto ได้นะครับแต่อันนี้สู้เสร็จแล้ว นะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาบรรยากาศอีกด่านหนึ่งนะครับให้ดู จัดไปนะครับแล้วก็รอบนี้จะเป็นการต่อสู้แบบ auto เลยนะครับเนี่ยปึ๊บ สามารถเร่งความเร็วได้นะครับตรงนี้นะเร่งความเร็วแบบคูณ2นะครับเห็นไหมมันก็จะเร็วขึ้นนะครับผม ประหยัดเวลาในการเล่นนะครับ ผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับเกมนี้นะครับผม นะตอนนี้รู้สึกว่า Ragnarok จะมีเกือบทุกแนวแล้วนะครับ <laughs> ก็เล่นกันไปนะครับเขาผลิตมาให้เล่นเนาะ เรียบร้อยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะโอเค level up แล้วครับเลเวล9โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันนะครับ มีขายของด้วยนะเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวกดออกไปด้านนอกนะครับเอ้ยมีเมนูอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับเดี๋ยวเรากดมาดูกันนะครับผมเนี่ยเมื่อกี้ที่มันเข้ามาใช่ปะ มันอยู่ตรงไหนไม่รู้อะนะครับที่มันเพิ่มเติมเข้ามามันน่าจะอยู่ในหน้านี้แหละนะครับผมแต่ว่า ผมหาไม่เจอนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกาชากันดีกว่านะครับก็เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูนะครับอันนี้น่าจะเป็นการเปิดแบบสุ่มหาแบบธรรมดานะอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นพรีเมียมมากกว่านะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันจัดไป10 ครั้ง โอเคมาแวว นี่ผมจะลองไม่ skip ข้ามนะครับกดแบบนี้นะปาดหน้าจอมาเห็นไหม มาแล้วครับฮึบ มันคืออะไรเอ่ย ตัวละครมาแววอุ้ยมีสีทองด้วยอ่ะ โอเคครับระดับ SS มาเลยเอ็ดก้า คือบางตัวผมก็ไม่รู้จักชื่อนะผมจำไม่ได้นะครับอันนี้อะไรนะโซฮีป่ะ <laughs> โอเคโปลิงนะครับเฮ้ยนั่นมัน drop นี่หว่าไม่ใช่โปลิง ตัวนี้มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ โอเคมีระดับ S นะครับระดับสูงสุดเนี่ยเป็นระดับ SS หรือเปล่านะหรือว่าอันนี้วะ เนี่ยที่มันขึ้นมาแบบเนี้ย ปึ๊บอ๋อนี่ไงเฮ้ยได้ SS มา2ตัวเลยเหรอ ว้าว โอเคเหมือนจะออกง่ายนะเนี่ยผมว่า อ่ะเรียบร้อยครับเสร็จแล้วนะครับก็ได้มาแล้วในส่วนของการเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดอีกตู้หนึ่งนะครับตู้นี้ โอเค โอ้ตัวละคร เอ้ยเขาท่าอยู่นะครับมาจัดไปฟึบ มาครับ ภาพแบบนี้นี่โอเค มาแล้ว โอ้โอเคจำชื่อไม่ได้ตัวนี้ อันนี้น่าจะดีนะ นี่แตกๆมาแบบนี้นะครับ ฮึบระดับ SS แน่นอนนั่นไงระดับ SS จริงด้วย โอเคระดับ S ด้วยนะครับระดับ A ไปนี่ SS มาอีกแล้วแสดงว่ามันออกไม่ยากนะครับผม โอเค ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมีที่แบบสูงขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะครับในส่วนของระดับตัวละครนะ ฟึบโอเคตัวซ้ำ <laughs> เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของการเปิดกาชานะครับก็มาลองเปิดกันดูนะครับหาตัวละครเพื่อที่จะทำให้แบบว่าทีมเราเก่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้ก็เมื่อได้ตัวละครแล้วนะครับเราลองกดเข้ามาดูตรงนี้นะมันก็จะมีเนี่ยฮะเห็นไหมอันนี้จะเป็นหน้าแบบว่าให้เรามาทำการอัปเกรดตัวละครได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวละครตัวนี้นะครับที่ตอนเราเข้ามาเนี่ยเราเลือกมาตอนแรกมันก็จะเป็นโนวิดเนาะหลังจากนั้นก็เปลี่ยนอาชีพได้นะครับตามระดับเลเวลที่มันให้เราเปลี่ยนมานะครับนี่ฮะกดเข้ามาดูมันสามารถอัปเกรดได้นะเนี่ยครับกดอัปเกรดได้เลยเนี่ยนะ ปึ๊บ ใช้แต้มตรงนี้ครับในการอัปเกรด นี่มันก็จะเก่งขึ้นนะครับเพิ่มพลัง เห็นไหมประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ของให้ได้นะครับนี่ฮะมีของอะไรดีๆกว่าเดิมก็ใส่ไปนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการแบบว่าใส่เนี่ยฮะแบบพวก costume นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีแล้วก็มาใส่ให้เขานะครับแต่ว่าณตอนนี้ไม่มีนะครับโอเคตัวต่อไปก็อยากจะอัพก็อัพนะครับเพิ่มดาวแล้วก็ว่าไปเฮ้ยไม่ใช่เพิ่มดาวดินะครับเพิ่มเลเวลนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะอันนี้คือในส่วนของหน้าเข้ามาปรับแต่งตัวละครนะครับอัปเกรดอะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยวกดกลับออกมาด้านนอกนะครับทีนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับนี่อันนี้อันแรกเลยนะครับเดี๋ยวกดเข้ามาดูในโซนตรงนี้นะครับเขาจะให้เรามาทำการแบบว่า แบบอัพตัวละครแบบนี้ได้เห็นป่ะนะครับผมนี่ไงตัวละครที่ได้มาซ้ำเนาะแล้วก็มาอัพได้นะครับแบบนี้ ปุ๊บโอเคจัดไปนี่ครับอัพเข้าไปเลย มันจะเพิ่มดาวเข้ามานะครับตรงนี้ ปุ๊บ โอเคนี่ฮะอัพแล้วเรียบร้อย ปึ้งเสร็จแล้วจ้าประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีซ้ำนะ นี่ใส่เข้าไปได้นะครับอัพได้ครับ ปึ๊บ โอเค ระดับ SS เหมือนมันเตือนนะครับผม เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ โอเคมีตัวไหนซ้ำอีกนี่ไงนี่ไงมีซ้ำอีกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นระดับที่มันต่ำลงเห็นป่ะระดับ S เนี่ยจะต้องใช้ตัวละครอีก2ตัวนะครับมาอัพนะแต่ว่าถ้าเป็นระดับ SS เนี่ยใช้ตัวละครแค่ตัวเดียวในการอัพนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้านี้นะครับหน้านี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าการเปลี่ยนอาชีพนั่นเองนะครับตอนแรกจะเป็นโนวิดนั่นแหละเนาะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นพวกเนี่ย swordsman เป็น mage อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยอโคนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับโจรแล้วก็อันนี้นักธนูนะครับตามนี้เห็นไหมแล้วก็คลาส2นะครับก็เปลี่ยนได้นี่ครับเพียบเลย เราจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนล่ะนะครับเนี่ย สายไหนอาชีพไหนยังไงนะครับ ก็เล่นไปนะครับเอ้ยอันนี้เมื่อกี้นี่คืออะไรวะแดนเซอร์เหรอ นี่ว้าวน่ารักว่ะ โอเคเลยนะเนี่ย ก็ลองมาดูแล้วกันนะครับในส่วนตรงนี้ ผมว่าเกมนี้น่าสนใจนะสำหรับผมนะ มันอาจจะเป็นเกมที่แนวไอดอลเล่นแบบชิลๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าภาพมันก็สวยโอเคเลยนะครับส่วนตรงนี้นะมันยังไม่เปิดนะครับจะต้องผ่านไปถึงด่าน2-15นะแล้วก็อันนี้นะครับในส่วนตรงนี้ก็จะมีเมนูอีกเยอะแยะเลยนะครับให้เราเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆปลดล็อกมานะครับนะตอนนี้อันที่ปลดล็อกคืออันนี้ กดเข้ามาดูนะครับมันก็จะมีนี่ให้เรามารับของรางวัลแบบนี้นะครับ ปลดล็อกของอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ฮะกดรับได้อันนี้เอาไปเปิดกาชาได้นี่หว่า นี่โอเคนี่ครับ ปึ๊บ อันนี้ไม่รู้ว่าไปใช้ทำอะไรเหมือนกัน นะครับเรียบร้อยนะ โอเคเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเมนูหลักอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ในส่วนของหน้าเมนูหลักเนี่ยก็จะมีเมนูพวกนี้เห็นไหมครับด้านซ้ายของจอตรงนี้นะลองกดเข้ามาดูนะครับอะไรที่มันเป็นจุดแดงๆนะครับเข้ามาสำรวจตรวจสอบนะครับผม ตามสไตล์แบบเกมจีนนะครับมันจะมีอะไรมาแจกค่อนข้างเยอะอ้าวผมกดเข้ามาตรงนี้ได้ไงวะอันนี้กดรับไม่ได้แล้วนี่หว่าเมื่อกี้รับไม่หมดแล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นี่ครับปึ๊บ กดรับได้อีกนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็ลองเอา Google นะครับ Translate มาแปลภาษาดูนะว่ามันให้เราทำอะไรพอเรากดไปปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งไปหน้านั้นเลยนะครับ โอเคต่อมาอันนี้กดรับได้ ในส่วนนี้ก็จะต้องไปทำภารกิจนะครับเนี่ยกดเด้งไปนะมันก็จะพาเราเข้ามาละตรงนี้น่าจะเป็นการมาซื้อของนะครับอ๋อใช้เจ้าเหรียญตรงนี้มาซื้อของตรงนี้แหละนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เนี่ยมากดรับของรางวัลนะ ผมว่าเกมมันก็แจกเยอะอยู่นะครับอันนี้รับได้โอเคเรียบร้อยประมาณนี้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นพวกช่องแชทอะไรต่างๆนะครับเนี่ยกดเข้ามา สำรวจดูตรงนี้เห็นไหมพิมพ์ได้ นะครับผม โอเคในส่วนของบรรยากาศเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปสู้อีกสักรอบหนึ่งนะครับโดยการจัดทีมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมมาโอเค อันนี้นะก็มีเหมือนกันนะครับลืมบอกไปว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเนี่ยอะไรบ้างก็ไม่รู้อะแต่ว่าระบบมันมีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคมาลองไปสู้ก่อนนะครับจัดไปด่าน2-4เดี๋ยวผมจะเอาตัวละครใหม่ลงมาแล้ว โอเคนี่ฮะ ลากลงไปได้ปะอ๋อมันได้แค่5ตัวนี่หว่า เดี๋ยวเอามาแทนให้หมดเลยนะครับ แทนเข้าไปแล้วก็อันนี้ก็ไฟเหมือนกันว่ะ ไม่เป็นไร นะครับโอ้ มันก็เป็น เดียวกันนี่หว่า SS เหมือนกันอ่ะ มันเอาตัวนี้ลง ปึ๊บ โอเคแล้วก็ โปลิงนี่จะไหวปะวะ <laughs> อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะ แทนโบลิ่งดิ อ่ะลองจัดแบบนี้แล้วกันนะครับผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเยอะมากนะครับเนี่ยระบบธาตุมันจะมีบอกนะครับว่าแพ้ทางอะไรไงบ้างนะครับดินน้ำลมไฟมืดแสงอะไรอย่างนี้นะครับชัดเจนโอเคจัดไปลุย มาไม่ต้องคูณ2อ่ะสู้แบบธรรมดาก่อน โอ้ตัวนี้มันไม่น่าจะใช่ตัวแทงนะผมว่าเอ็กก้าน่าจะเป็นตัวแทงมากกว่าหรือเปล่าวะ นี่ครับ บุ้ม ชิวๆไป นี่เรียบร้อยนะครับอ่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับยังไงถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครสนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะจ๊ะอ่ะคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม